อีกด้านหนึ่งก็ได้มีท่าทีของอิสราเอลต่ออิหร่านนะคะว่าเป็นกลุ่มที่สนับสนุนฮามาสอย่างชัดเจน และอยู่เบื้องหลังการโจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมค่ะน่าสนใจถึงท่าทีของอิหร่านที่อาจจะกำหนดแนวทางในการสู้รบต่อไประหว่างอิสราเอลและฮามาสหรือไม่ ติดตามรายงานจากคุณชลันธร โยธาสมุทรค่ะ
สงครามอิสราเอล-ฮามาสเดินหน้ามามากกว่า1เดือน ขณะเดียวกันการปะทะระหว่างกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนและเยเมนกับอิสราเอลยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลุ่มฮูตีในเยเมนที่ได้รับการสนับสนุนโดยอิหร่าน เผยคลิปวิดีโอยิงทำลายโดรนของสหรัฐที่ลุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำเยเมน ที่ผ่านมาโดรนสหรัฐถูกกลุ่มฮูตียิงตกหลายครั้ง แต่ครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดในภูมิภาคทำให้สหรัฐจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การปะทะบริเวณชายแดนอิสราเอลเลบานอน พื้นที่ของกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต
What we see
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เบนจามินเนทันยา
is an axis of terror.
ฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอล
The axis of terror is led by Iran.
กล่าวกับนักการทูตจาก 80 ประเทศ
It includes Hezbollah.
ว่าอิสราเอลกำลังอยู่ในการต่อสู้ระดับโลก กับสิ่งที่เนทันยาฮูเรียกว่า Axis of Terror หรือแกนแห่งความหวาดกลัว ซึ่งนำโดยอิหร่าน
The barbarism is led by an axis of terror. The axis of terror is led by Iran. It includes Hezbollah, Hamas, Houthis, and their other minions. They seek to bring the Middle East and the world back to a dark age. They seek to torpedo, to derail any progress towards peace and the progress and the promise that we had in our budding peace treaties with our Arab neighbors. If they go strong, if they're not defeated, they will derail this process, they will imperil the entire Middle East. If the Middle East falls to the axis of terror, Europe will be next, and no one will be safe.
The Wall Street Journal สื่อของสหรัฐ เปิดเผยรายงานว่ากองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่าน ให้ความช่วยเหลือและให้ไฟเขียวฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ด้านอิหร่านออกมาปฏิเสธเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง
کنه. طرح اتهامات و اظهاراتی در ارتباط با ایران و نمی‌دونم عرض به خدمت شما که نقش ایران این حرفا با انگیزه های مختلف سیاسی از جمله با هدف توجیه شکست سنگین رژیم صهیونیستی و همچنین ترمیم وجهه شکسته شده هیمنه پوشالی رژیم صهیونیستی.
ขณะที่การพบกันอีกครั้งของผู้นำกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ รองผู้นำกลุ่มฮามาสและกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตเนียนอิสลามิกจิฮาดเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ถูกรายงานผ่านสื่อของเลบานอน เรียกการพบกันครั้งนี้ว่าเป็นการวางท่าทีของแกนแห่งการขัดขืนหรือ Axis of Resistance ที่สื่อถึงพันธมิตรของอิหร่าน ไม่ว่าอิหร่านจะเกี่ยวหรือไม่กับปฏิบัติการเมื่อ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่อิหร่านมีท่าทีชัด สนับสนุนกลุ่มฮามาสและกลุ่มติดอาวุธพันธมิตรของอิหร่าน
رهبران مقاومت به صراحت گفتند ما برای جنگ رویاروی با اشغالگران رژیم صهیونیستی آمادگی داریم.
นอกจากให้การสนับสนุนด้านอาวุธและการเงินกับกลุ่มฮามาส อิหร่านยังให้การสนับสนุนกลุ่มต่างๆที่ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของอิหร่าน ทั้งกลุ่มฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอน กลุ่มฮูตีในเยเมน ผู้นำซีเรีย และกลุ่มเคลื่อนไหวในอิรัก ท่ามกลางสงครามอิสราเอล-ฮามาสที่ยังคงเดินหน้า นักวิเคราะห์ประเมินว่าเริ่มเห็นสัญญาณของการเข้าร่วมของกลุ่มติดอาวุธที่มีความเกี่ยวข้องกับอิหร่าน หลายฝ่ายจับตาว่าอิหร่านจะเป็นตัวแปรสำคัญ ว่าสงครามอิสราเอล-ฮามาสจะเป็นเพียงสงครามจำกัด หรือจะขยายวงไปสู่สงครามภูมิภาค ชลันธร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน